สวัสดีครับพี่น้องมาชมเบญจภาคีองค์ที่3นะครับก็คือพระ นางพญานะครับนางพญาองค์นี้เป็นพิมพ์เข่าโค้งนะครับเป็นพิมพ์เข่าโค้งอีกบล็อกแม่พิมพ์หนึ่งที่สวยงามนะครับ อีกบล็อกแม่พิมพ์หนึ่งที่สวยงามนี่ครับ เข่าโค้งเกศของท่านจะเป็นเกศเปลวเพลิงแล้วก็บิดเล็กน้อยนะครับ เป็นพระที่ เนื้อดินค่อนข้างที่จะหยาบนะครับเนื้อดินหยาบนะครับ เห็นไหมครับ หน้าผากจุบเล็กน้อยมีเส้นหูเส้นคอนะฮะเชื่อมลงมานะครับกับสังคตินะครับเส้นคอ เส้นหูเส้นคอนะครับนี่ลักษณะของสังคติฝั่งนี้ชอนเข้ากับใต้รักแร้ขวานะครับ นี่ครับ แขนขวาวางพาดยาวลงมาเป็นงวงช้างนะครับเหมือนไม่มีกระดูกเลยนะครับพาดมาที่เข่าขวา นะครับแขนซ้ายนะครับกอดรัดนะครับเป็นเบ็ดตกกุ้งนะครับร่องนี้คมชันนะครับร่องข้างในนี้ มีเส้นนะครับที่เชื่อมจากข้อศอกลงมาที่เส้นเข่าโค้งนี้ครับเส้นเข่าโค้งนี้นี่ครับ นี่คือพุทธศิลป์นะครับของพระนางพญา พิมพ์เข่าโค้งนะครับพิมพ์เข่าโค้งอีกบล็อกแม่พิมพ์หนึ่งนะครับที่สวยงามนะครับ ด้านข้างนะครับก็จะปรากฏลักษณะของ การปาดด้วยตอกทำให้เป็นร่องนะครับเมื่อครูดกับเม็ดมวลสารก็จะเป็นร่องนะครับ เป็นร่องพูดของเม็ดมวลสารนะครับทั้ง3มุมเลยนะครับทั้ง3มุม ส่วนด้านหลังนั้นผิวเห็นไหมครับ ผิวจะเป็นผิวมะกรูดก็คือจะปีตะปุ่มตะป่ำเป็นลักษณะขรุขระนะครับขรุขระตะปุ่มตะป่ำนะครับ มากน้อยก็แล้วแต่ธรรมชาตินะครับเนี่ยข้างในก็จะมีเม็ดมวลสารเม็ดแร่มวลสารเม็ดผดนะครับเต็มไปหมด ส่วนบริเวณด้านนอกนี้นะครับก็จะปรากฏลายนิ้วมือนะครับลายนิ้วมือโบราณนะครับลายนิ้วมือโบราณ นะครับ มีเขาเรียกว่าพื้นที่สูงๆต่ำๆนะครับ องค์นี้ก็ถือว่าสวยนะครับธรรมชาติสวยงาม อันนี้ด้านข้างนะครับ นี่ฮะรอยตอกตัดนะครับ มีทั้ง3ด้านเห็นไหมครับรอยตอกตัดมีทั้ง3ด้านพี่น้องครับ นางพญานะครับนี่ครับ เป็นองค์ที่3ของเบญจภาคีนะครับนางพญาเข่าโค้งนะครับผม